隼人。
มึงตาย
เอ้ยอย่าเพิ่งไอ้เหี้ยกูเปิดคลิปก่อน no ไอ้เหี้ยนี่
ไม่รอไม่รอ
อ้าว เหี้ยโดนกู
รอโอ้ยพูดพี่พ่อมึง
เหี้ยกูเป็นดาบจากเบอร์เซิร์กไม่ใช่ ไอ้เหี้ยมึงท้าทายกูละ
ใหญ่มากมาเลย
เฮ้ย แย่ละกูเฮ้ยยกเวท เฮ้ย
มึงคิดว่าเป็นใคร
กูยกเวท เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เฮ้ยกูมีเฮ้ยรีไซเคิลเอ้า
ไอโชว์แม่งเกย์
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
แล้วมึงเต้นทำไมเนี่ย
อุ้ย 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 เฮ้ยลำแสงพิฆาตดวงตา
พ่อมึงเออ มึงไปฆ่าเขาทีเออ
อ่ะสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะเออนี่ก็
มึงเป็นเดอะล็อก
อยู่กับแมป Random Rumble นะทุกคนเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเดอะล็อกของจริงเลยเนี่ย
เฮียแล้วมึงจะมายิงกูหาแม่มึงอะ เฮียนี่
เอาละเอาละโอ้
หยุดยิงกูสักทีดิ
my god แบบอะไรไม่รู้ Rumble Random
มึงจะปาทำเฮียอะไรลำแสงพิฆาตดวงตา
เหี้ยเดอะล็อกของ
ลำ
เหี้ยได้หินเจอได้หินกู
ลำ ลำแสงพิฆาตดวงตาไอ้เหี้ยของกูไม่เห็นเก่งเลยเฮ้ย trash
เจอเจอหินเดอะร็อกของจริงพี่เจอเดอะร็อก
อะ
มึงเจอเดอะร็อกกูโอ้ยโอ้ย
ลำลำแสงพิฆาตดวงตา แย่ละ
ที่นี่มันเหลือเกินไปแล้วไอ้เหี้ยหัวหัวหัวเขียว
ขอร้องขอร้อง ขอร้อง
มึงเจอลำแสงสีฟ้ากู
เฮ้ย
ไอ้นั่นล็อก
เหี้ยเฮ้ยกูมีเฮ้ยกูมีมือฮักด้วยว่ะ
มือฮักเอ้ยอย่ามานี้นะออกไปเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย เฮ้ยรู้ไหมพี่มีอะไรด้วย
โอ้โอ้โอ้มึงเจอกูหัวเขียวไปคนเดียวนะควาย
เฮ้ย เฮ้ย
เจอกู
เฮ้ยโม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  โมโมดูนี่โม
โอ้ยจะวิ่งยาวไปไกลๆเลยไปแล้วเจอกัน
โมโม
ฮะมึง กูมีวิวแชร์
วิ่งตามเลย เสียงใครบีบอะไรวะ ใครบีบ
เจอกูพี่มาดิ
อ้าว
อย่านิวเยียอ่า
ไม่เห็นเก่งเลยวะ เฮ้ย ทุกคนทุกคนดูดิกูได้อะไร กูได้ กูได้กูกูได้ Killer Queen ไอ้เหี้ยไอ้พูด
ไอ้เหี้ยคีรักกินแล้ว
อืมเฮ้ย
ไม่ได้เก่งพี่
เอ้ย เชียเอ้ยมาทำอะไรได้วะ มาทำอะไรได้บ้างอะบอม อะ
บอมโง่
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะเฮ้ยพี่ขอพี่ขอ skill หน่อยดิ พี่ขอ
แค่ขวายาขัดแล้ว
เอาเฮ้ย เฮ้ยขอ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 สักทีนึงนะ
อ่า
เฮ้ย ไม่ไม่เห็นมันอุ้ย อุ้ยกดระเบิด เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยแต่แต่ว่าดูนี่
โอ้ยแม่งตีกูฟรีเลย
พี่ พี่มีพี่มีนี่ด้วย ของกูไม่ของกูมันปัญญาอ่อนจังวะเฮ้ย
มึงตามไม่ทันหรอกรองเท้ากูเร็ว
คิ
เฮ้ยกูมีอะไรอ่ะ
คิวแล้วควีนไม่เห็นมันจะบินได้เลยโทรศัพท์
กูขี่เรือควีนไวเตอร์แลนเตอร์
เฮ้ยไอ้เหี้ยผู้ชายสไตล์นั้นมีก็ได้แค่คนเดียวเท่านั้นแหละ ยิงเลย
เอ้ยกูมีสลิป
เราจะปามาทำไมแล้ว ยิงเลย
โอ้ย เอ้ยกูกูวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ยิงเลย
ไปละ ตามกูไม่ทันหรอก
อ่า จะฆ่ามึงเดี๋ยวนี้แหละ
ไอ้เหี้ยรีไซเคิลคืออะไรอ่ะ เอฟรีไซเคิล
<laughs> โม่
เอาอะไรอะรีไซเคิลคืออะไรอะ
ระเบิด เมื่อกี้แล้วควีนสัมผัสสิ่งใดสิ่งนั้นจะกลายเป็นระเบิดไง
โอ้ เป็นระเบิดของ
ขอร้อง เฮ้ย ระเบิดสายลง ระเบิด <laughs> ฟ้าแล้วเป็นดิสโก้
ตาพี่ตา พี่ตาดูนี่ ระเบิดพี่
อะไรอ่ะ
ระเบิด
<laughs> ระเบิด
ไอ้ยี่ระเบิดฟอร์ตไนท์สัตว์
นี่ปลาแฟดเลย
ไอ้ยี่ระเบิดฟอร์ตไนท์
ไดโซบักดัน โว้ย เฮ้ยอย่านะ ฆ่าพี่ไม่ได้หรอก ฆ่าพี่ไม่ได้หรอก
ยี่กูมีแองกี้เบิร์ด ฟันขี่สลามแล้วมึงเฟี้ยวไอ้สัตว์
นี่คืออะไรอะไซบี เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกู
เฮ้ย
ฮอตกูฮอต
พวกมึงกูมี มีดดีโอ
เดี๋ยวต้นเกมทำให้อะไรกูโอ้ยเจ้ามึงแค่จีไอ้ควาย
ที่ป่าไม่โดนเลยวะ
เอากิเบิร์ดไปกินนะสัตว์
เว้ย
โอ้ยชิงไม่ชมชิงชิงชังเลยไปละ
ป่าไม่ดีโอเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยกูจะเปิดกล้วยสิบเก้าดาเมจ
โอ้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 
ขอกระทืบ
โอ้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 
YouTube หน่อยเถอะ
อะไรอะ
ไอ้แค่ไหนกันเชียวพี่
เว้ยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เว้ยเว้ย เว้ยหลบหลบหลบเฮ้ยกูอ่านอนาคตพวกมึงออกแล้วไอ้เหี้ย โอ้โอ้โอ้แรงแรง ไม่ ไม่ดีโอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโชว์ทำกูเลยขอร้อง
ใส่ใบ วิ่ง เฮ้ย แย่ละ โอ้ยมันยิงไม่หยุดเลย โอ้ยมันเลิกเลิกทักแชท อืมเพิ่มเลือดเลย แล้วจะยิงทำไมล่ะ อุ้ยทำไมมันยิงแรงอย่างวะเหี้ย โอ้ย กินเลย โอ้ยมันยิงไม่หยุดเลยวะ เฮ้ยกูจะตายนะ มีดเดียว
คุย
เลิกใช้เอลเฮียนี่สักทีดิ เฮ้ยกูมี
มึงเจอกูไอ้ซัดถ้ามึงไม่เลิกอ่ะไอ้เหี้ย
โว้ย
ขี่แล้วไงวะไอ้เหี้ยมึงทำให้รอดจากกูได้ไหม
กำแพง
กูกูหมด sniper ไอ้สัตว์
เฮ้ย ไอไอไอโม่ เฮ้ยพวกมึง พวกมึง ตั้งไอวอ ตั้งไอโว
ไอ้กระจอกไอ้กระจอกมาได้ดิไอ้กระจอก
เฮ้ย ทำอะไร
พี่เหมือนกัน
ตั้งไอโว ตั้งเลย
น้อยจัดไอ้อะไรอะเปลี่ยนอะไรได้อะ
เฮ้ยการสะท้อน
เชี่ยอูโน่
อุ้ย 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 อุ้ยสะท้อนได้ด้วย เฮีย
เฮ้ยเอาโดนตารีเวิร์ส
ตีเลย
เจออย่างนี้ไม่ได้ต้องตีตัวเองไหม
อุ้ย ขอขอร้อง เอ้ยเฮ้ย อีเซโนเซ มันจะเลิกตายไอ้ นี่สู้ใส่กูสักทีนี่สัตว์
สู้
มึง มึงมึงแย่ละ
กูรู้มึงกูรู้แปดสิบโปเลย
ฮาโดเคน
ไม่ได้การ
อุ้ย ฮ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยสแปมสแปม เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้การ
เย้ยทำไมท่าว้ามันดูเก่งจังวะเฮ้ยกูมี โม่ อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ไก่อันโตหัวโตเดี๋ยวเรากูเต็ม
โอ้ย เอ้ย
บริการแบบนี้ต้อง
กับดักเลย
บริการแบบนี้กูต้อง
กัดเบลดาบกัดเบล ดาบกัดเบลอุ้ย ดาบกัดเบล
ตีขึ้นฟ้าดีนัก โดดมาเลยขึ้นฟ้าเนี่ย
เข้ามาเลย เข้ามาเลย
เฮ้ยกูมี Shadow Step ไอ้กูมี
กู
dash
กูมีลมหายใจ หายใจตามเลย
ไอ้เหี้ยพี่กดสปีดเกินพี่
เออ อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะรถรถเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะยังมีเสียงเพลงด้วยเหี้ยกูว่ามันต้องติดลิขสิทธิ์แน่ๆเลย อืมตีเลย มาลูกดอกยาสลบเฮ้ย
ชอบตีนะเคมงขอตีหน่อย
ตายเอ้ยเหลี่ยมกู แล้วบอมคืออะไร
ไปในไปในฟังกิ้งไม่ใช่เหรอ
ใช่
โอ้ย let's go
ว้าย ว้าย
เจอ
สแลดว้าย ว้ายว้าย dash slash dash
let's go
ปาค้อนเลย กระโดดปาค้อนมันไม่เห็นเก่งเลยวะ มาดิ เว้ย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  เชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยโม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 มึงต้องโดนท่านี้นะอืมเชี่ย
ไอ้เชี่ยท้าเจ๋งพี่ let's go
เออเอา หลบเลย
let's go
ว้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยว้ย
ไอ้เหี้ยขนาดกูร้องโหดนะกูยังตายอ่ะ
ว้ยเหี้ยโคตรเก่งเลย ว้ย
ไอ้เหี้ยพี่เก่งแค่ไหนกันเชียววะเหี้ยเจอปืนก็ล่วงด้วยเหมือนกันนั่นแหละ
เฮ้ยสแลนแดด เฮ้ย ปาระเบิด
ไอ้ขอยิงเถอะขอยิงเถอะ ไอ้เหี้ยอยากโดนยิงใช่ไหมครับ
ปาเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย Hurricane Kick
ไอ้เหี้ยโคตรกวนตีนอะ
Hurricane Kick
ไอ้เหี้ยเตะแรงด้วยสัตว์
Hurricane Kick
ไอ้เหี้ยพี่ต้าคนต้นตีนสัตว์ไอ้เหี้ย
Hurricane Kick
อะไรอะทำเอ้ย ยังไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์กูไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้โย ไอ้มึง
กูดากูดา
Hurricane Kick
โอ้ย นารูโตะรัน
นี่กูทำ
เอาเฮียกูทิ้งสัตว์เรื่อง
อืม อะ หมุนเลย
เฮ้ย
โอ้เฮียขึ้นมาจากฟ้าแล้วก็เตะกู
ด้วย
โอ้ย โอ้ยโชว์มึงดูเขาดิเหี้ยเขาดิไอ้สัตว์ ขอร้อง
อุ้ย
stop กูบอกให้ stop
อ่า
stop ดิพี่อย่า stop ไปวะ
ไม่นะ
ทำอะไรได้
Hurricane Kick ของฉัน
อ๋อมึงไอ้เหี้ยทุ่มพื้นอะที่มึงเคยโดนอะ เฮ้ยเมฆโงคุณไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้
โอ้ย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 แค่นี้ก็ต่อยอะ
โอ้เฮ้ยโชว์โชว์ โชว์ดูดิโชว์
ไอ้เหี้ยเมฆโงคุณโคตรขี้โกง
โชว์ดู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 
อ่า
ถอดหัวต่อยเลย เยี่ยม
ไอ้เหี้ยนี่จะมาล้านช็อต
อืม <laughs> ไปเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยมีเมฆสองคนไม่ต้องเล่นแล้ว
เว้ย
เดี๋ยวมาเท้า
อันนี้ก็ทำอะไรได้เนี่ย เฮีย มีใครอยากลองโดนยิงไหม
ไม่มีใครอยากลองเลย
นี่ก็หัวจังเลยเป็นเหี้ยอะไรพี่
พวกมึงกูมีนี่ด้วยก้อนหินป่าเลย
โอ้ยเฮียเดอะร็อกเดอะร็อกของจริง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตากวนตีนไอ้เหี้ยโอ้ยไปยุ่งกับเขา ไอ้โชว์ไอ้ตี
อ๋อ อ๋อ
ออกจากเถอะ ไอ้เหี้ยไปเล่นกับพี่ต้าไอ้สัส โคตรกวนเลยอะ โอ้ยเหี้ยโอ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 ้ยเหี้ยมึงมึงไปแชร์อะไรกับไปเหี้ย โอ้ยโอ้ยเหี้ยลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ยศ
ไว้อะ
เล่นแบบวะ
เฮ้ย
ไอ้นั่นต้องระวังหน่อย
กูไม่ตาน ที่ทำไมกูวิ่งช้าจังวะ
เฮ้ยกูล็อกผลนะล็อกผลของจริงไม่หมอ เอ้ยไม่ยิงใส่กูโดนด้วยไอ้เหี้ย
ว่าจะลองหัวได้ยังเป็นตัวมึงเลยพวก
เหี้ยตัวกูเดินโคตรช้าเลย
มันต้องไม่ได้การแบบนี้ต้องช้ามีแต่เงินนี้เย็น
เอาไปทำไมวะเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
คน หาย
ไม่ได้อย่างนี้ต้องช้ามีแต่เงินไม่ดี ไม่ได้การ โจโดนที่อะไรตาย
มึงทำให้กูขำเยี่ยวแตกไอ้โง่ไอ้เหี้ย
เอาเหี้ยยังไม่โดน
ต้องจับไฟ
ช้านี้แต่ก็ไม่ได้ดี
ป่าไม่โดนเลยเว้ยป่าโคตรกาก กูวิ่งกูวิ่งช้ามากกูวิ่งช้าชิบหาย
โอ้ยกูบิน
เอากูตายซะมั้งเอาเอา เอา
ไอ้เจ้ามาทำอะไรอ่ะ
ช้านี้แต่ก็ไม่ได้ดี
อุ้ย เฮ้ย
กูชอบไอ้เหี้ย เหงา เหี้ยพี่ต้ากวนอ่ะดูดิไอ้เหี้ยของพี่โกงยังไง
อุ้ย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 
จ้าไม่ได้การอีกจ้า
เฮ้ยโชว์ยิงไม่หยุดเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยพี่ต้าโคตรกวนไอ้เหี้ย skill บล็อกเขาอะ เฮ้ยไอ้โชว์มันก็เข้ารถรัตีกูเหรอ
อะไรจอมืด
โอ้ย ชานี้แต่ก็ไม่ได้ดี ไอ้เหี้ยพี่ต้ากวนน้ำตีนไอ้โชว์มึงดูดิเหี้ย skill อะ
ทำไงอ่ะ
มึงก็ฆ่าเขาดิ
ข้ามก่อนมา
โว้ย
ไม่ได้การ
จะมีคนไปที่ไหน
ไอ้เหี้ยใครอยากฆ่าพี่ต้าได้มึงดูของพี่ต้าดิเฮ้ยกูว่ากูมีสิ่งหนึ่งที่ฆ่าพี่ต้าได้
อย่าบอกนะ
อะไรวะ
เฮ้ยนั่นมัน นิวเคลียร์ ขอร้องโม่พี่ขอร้องพี่ไหวได้โปรดอย่า เฮ้ยพอตาย ไอ
โอ้กูวิ่งเป็นเต่าเลยไอ้เหี้ย กูอ้วนแน่เลยสัตว์
ไอ้ก็
โอ้ยเหี้ยคาราเต้ไอ้สัตว์
อืม หมุนเลย
คาราเต้มนุษย์เงือก ไอ้เหี้ยพี่ตาคาราเต้มนุษย์เงือกใส่กูไอ้สัส
อืมหลบซิกแซก หลบซิกแซกหลบซิกแซก อุ้ย
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวเควียนกู
อืม
ไอ้เหี้ยนี่
อืม
ไป
อืม
ไอ้เหี้ยนี่ใครวะไปยืน
ตกตกตามเลย หลบหลบหลบ
เฮ้ยอะไรเนี่ยมาดิปิดตาหลิว
หลบไปเลย
ไฟเจอกันโต ไอ้เหี้ยมัน skill มันดูโง่อะ
เฮ้ย เอาเอาอุ้ยโอ้ย โอ้ยเอ้า
อะไรอะโดนอะไรอะไอ้เหี้ยโดนแปะระเบิดจัวเลยเฮ้ยโมไอร้ายแรง
เฮ้ย เฮ้ย อืม
มึงไปบู๊คนอื่นแล้ว เรื่องมึงอะ
อุ้ย ไอ้เหี้ยกูว่าถ้ามึงโดนสิ่งนี้ตีเข้าพวกมึงต้องตายแน่เลย อุ้ยเหี้ย
เยี่ยมมวยสัส
อุ้ยเหี้ยเสียงแม่งโคตรแข็งเลย
กูมีแดดไอ้เหี้ยกูมีแดด
ไม่ดีโออ่ะ
มึงก็หนีใครให้พ้นแล้วกันไอ้เหี้ยถ้ามีมีดอะ
อุ้ย
แดชแดชแดช แดช
ไอโมอยู่ไหนอะ
เช้านี้จะเกิดไม่มีเห็นได้ไงไง ยงไงก็ได้ไร
อันนี้ทำอะไรได้ อ๋อโอ
ไดโนเสาร์ยักษ์
หลบทัน
สอยโรบาท
หลบทันเลย อะไรนั่นอะ
โจยี่หนีไปไหนวะไอ้สัส
ลูกบอล อุ้ย
เช้านี้แต่เกิดไม่มีเห็นหน้าเนี่ยไหนเจนี่เอาเองเลยตาย
อย่า
โอ้ยเหี้ย ไม่ได้ใบแดง
อะ
เกม
เออ
ไอ้เหี้ย
เฮียพวกมึง เฮียพวกมึงเก่งจังวะ
กูแอคกูแอคกูได้แอค
เฮียไม่จริง
กูได้แอคไอ้เหี้ย
กูผู้นี้แพ้ได้อย่างไร ไม่เก่ง
ไอ้เหี้ยกูได้แอคกูได้แอคกูเก่งมาก